โฮสเพิ่งเข้ารับอิสเพิ่งเข้า ให้ไบอัตกับท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามตอนเช้าแค่นั้นเอง ช่วงเช้าหลังจากที่อิหม่ามฮุเซนได้จัดกองทหารเรียบร้อยแล้ว โฮสเพิ่งจะมายอมรับ ในแนวทางของท่านอิหม่ามฮุเซน แล้วโฮส ก็ประสบชัยชนะทั้งๆที่เราบอกว่าบรรดาอัศฮาบของท่านอิหม่ามฮุเซนในอิสลามนั้นได้ร่วมขบวนการเดินทางตั้งแต่ ตั้งแต่มักกะฮ์ออกมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงแผ่นดินกัรบาลาจากไมนามักกะฮ์แล้วก็เข้ากัรบาลาอิหม่ามฮุเซนอิสลามได้ปูพื้นฐานปลูกฝังเข้ามาแต่โฮสคนนี้ไม่ใช่ โฮสคนนี้อยู่ค่ายอิหม่ามมาตลอดนะครับ โฮสถึงแม้ว่าจะเป็นทหารที่คอยบังคับท่านอิหม่ามฮุเซนอิสลามแต่โฮสก็อยู่ค่ายอิหม่าม มาละหมาดหลังอิหม่าม มาฟังคำพูดของท่านอิหม่ามจนกระทั่งวันสุดท้ายโฮสแน่ใจแล้วว่าอุมัรอิบนุซานั้น ไม่ไว้ชีวิต หลานท่านนบีคนนี้ เพราะนั้นโฮสจึงรับไม่ได้กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับหลานของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โฮสรู้แน่นอนว่านี่คือ ถ้าปฏิบัติตามอุมัรอิบนุซานั้น ญะฮันนัม แต่ถ้าตามอิหม่ามกับอิหม่ามฮุเซนอิสลามนั้น คือสวรรค์ชั้นญันนะห์แต่ต้องตาย เพราะนั้นถ้าเขาอยู่ในแนวทางสัจธรรมแล้วเนี่ย เพราะโฮสเข้าใจถึงสัจธรรมที่แท้จริง ความตายก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะนั้นถ้าเราเข้าใจถึงความตายความตายคืออะไรครับคือการย้าย ย้ายที่หนึ่งไปสู่อีกที่ที่หนึ่งเท่านั้นเอง ความตายของเรานะครับย้ายจากที่ที่หนึ่งไปสู่อีกที่ที่หนึ่งเท่านั้นเอง เราเกิดมาแล้วเราเกิดมาจากนูรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงแม้ว่าจะไม่ประเสริฐเหมือนกับท่านศาสดาก็ตามแต่เราก็เป็นส่วนหนึ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะนั้นอัลลอฮฺจะไม่ทำลายนูรของพระองค์อย่างเด็ดขาดนั่นหมายความว่าถ้าเราตาย เราก็เป็นรั้วอัลลอฮฺจะไม่ทำลายรั้วของพระองค์แต่ถ้าอัลลอฮฺจะลงโทษรั้วของพระองค์นั้นไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะนั้นคุณไม่มีวันดับศูนย์ ถ้าคุณทำอิบาดะห์ที่ดีคุณก็ดีตลอดกาลในวันกิยามะฮ์แต่ถ้าไม่ดีก็คือญะฮันนัมตลอดกาล เพราะฉะนั้นในการรำลึกของของเรานะครับ ขอให้เรา สร้างจิตวิญญาณในการรำลึกของถึงท่านอิหม่ามฮุเซนอิสลามเวลาอ่านซิยารัตไปก็ดี นะครับ สำคัญที่สุดในตัวของเราก็คือ การสร้างความสัมพันธ์ ระหว่างเรากับท่านอิหม่ามฮุเซนอิสลามนั่นคือการอ่านซิยารัต ซิยารัตที่เราอ่านหลังจากที่เราได้ทำมาตามเรียบร้อยเรียกว่าซิยารัตวาริซะ ซิยารัตตัวนี้ได้บ่งบอกถึงความประเสริฐของท่านอิหม่ามฮุเซนอิสลาม เราได้กล่าวว่าอัสสลามุอะลัยกะยาซิฟะติลลาห์ อาดัมซิฟะติลลาฮิอัสสลามุอะลัยกะยา รูฮินนบียิลลาห์อัสสลามุอะลัยกะยาวาริซา อีซารูฮิลลาฮิอัสสลามุอะลัยกะยาวาริซา นูฮิลลาฮิอะไรก็แล้วแต่ที่เราได้อ่านมันบ่งบอกถึงอะไรครับถึงการที่อิหม่ามฮุเซนนั้น เป็น ผู้สืบทอดของท่านนบีอาดัม เป็นผู้สืบทอดของท่านนบีมุฮัมมัดเป็นท่านผู้สืบทอดของท่านนบีนูฮ์เป็นผู้สืบทอดของท่านนบีมูซา อิหม่ามฮุเซนมีความประเสริฐจนเกินที่ใครคนหนึ่งจะรู้จักท่านอิหม่ามฮุเซนได้การอ่านซียะห์ คือการสร้างความสัมพันธ์ให้กับท่านอิหม่ามฮุเซนอิสลาม ในหนังสือซียะตุลกาเมนได้กล่าวไว้เลยมันได้บันทึกไว้ว่า ในสมัยอับบาซียะห์ การเสียอิหม่ามฮุเซนนั้นเป็นเรื่องต้องห้าม การเสียอิหม่ามฮุเซนนะครับเป็นเรื่องต้องห้ามแต่ก็มีกลุ่มชนที่แอบ แอบเพื่ออะไรแอบเพื่อที่ไปเสียท่านอิหม่ามฮุเซน ริวายัตได้บันทึกว่ามีคนคนหนึ่ง แอบเข้ามาเพื่อที่จะ ไปอ่านเสียให้กับท่านอิหม่ามฮุเซนอิสลาม พอเข้าไปปุ๊บก็เจอ เจอนายทหาร เจอทหาร ก็ตกใจกลัวทหารคนนี้บอกว่าไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวฉันหรอกสิ่งที่ท่านจะมาขอกับอิหม่ามฮุเซนอิสลามนั้นอัลลอฮ์ตอบรับเรียบร้อย คืออัลลอฮ์รับรับเรียบร้อยแล้ว คนเนี้ยด้วยความกับที่ตัวเองเนี่ยกลัวกลัวทหารกลับทันทีเลย ไม่สงสัยเลยว่าเขาคนนั้นคือใครกลับพอกลับมาออกออกเดินทางกลับมาก็มาคุ้นคิดว่า คนนี้คือใคร คนนี้คือใคร ทำไมเขาถึงรู้ว่าเราต้องการอะไร ด้วยความสงสัยกลับไปอีก กลับไปอีกเขาไปเจอคนที่ยืนอยู่อีก แล้วก็บอกว่าฉันจะมา เสียอิหม่ามฮุเซนอิสลามคนนี้บอกว่าสิ่งที่ฉันต้องต้องการนะอัลลอฮ์ตอบรับเรียบร้อยแล้ว ถ้าจะมาอีกก็ให้มาหลังจาก อาซานซุบไปเรียบร้อยแล้ว ก็กลับไปอีก กลับพอออกมาอีกรอบหนึ่งก็คิด เขาคือใครกันแน่ เพราะโดยปกติแล้วถ้าเป็นทหารของอับบาซียะห์นี่คือจับ แล้วก็ตัดตัดตัดคอทันทีเพราะเขาห้าม กลับไปรอบที่สาม ชายผู้นี้บอกว่าให้กลับมาหลังซุโบฮ์ถูกไหมครับด้วยความที่ตัวเองกระวนกระวายกลับไปก่อนซุโบฮ์ ก็กลับเข้าไป แล้วบอกว่าฉันเนี่ยต้องการที่จะมาเสียท่านอิหม่ามฮุเซนอิสลาม ชายผู้นี้ก็เลยบอกว่า ตอนนี้เข้าไม่ได้ เพราะนบีอีสาอะลัยฮิสสลามกำลังอยู่กับท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลาม นี่คือความประเสริฐของท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลาม ที่บันทึกอยู่ในหนังสือเสียรตุลกามิละ อิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามเป็นอะไรที่ ที่เราจะบอกว่าเป็นบุรุษผู้หนึ่งเป็นหลานท่านรอซูลคนหนึ่งมันไม่ใช่มันสูงเกินกว่านั้น มันสูงซะจนเราไม่รู้จักว่าเราจะพูดว่าอะไรเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกในวันนี้ก็คืออิหม่ามฮุเซนนั้นมันอยู่ไกลเกินเอื้อมแต่ก็ไม่ได้ถือว่าหมายความว่าแต่เราไม่ได้ ไม่ได้เข้าไปหาเขาแต่สิ่งหนึ่งซึ่งยุคปัจจุบันนี้ที่เราลืมหายตายจากก็คือ ลืมพฤติกรรมของมุอาวิยะห์ ลืมพฤติกรรมของยะซีด ลืมพฤติกรรมของอุมัรอิบนุซะ หรือลืมพฤติกรรมของชิมรอน มารวาน เราลืมพฤติกรรมเหล่านี้เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเข้าไปหาท่านอิหม่ามฮุเซนอิสลามเราน่าจะรู้จักบุคคลเหล่านี้ให้มากยิ่งขึ้นถ้าหากว่าเรารู้จักคุณลักษณะของมุอาวิยะห์ รู้จักคุณลักษณะของยะซีดหรือรู้จักคุณลักษณะของศัตรูต่างๆแล้วเราไม่ปฏิบัติตาม อัลฮัมดุลิลละห์ เราก็จะได้ก็ใกล้ชิดกับท่านอิหม่ามฮุเซนมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าหากว่าเรายังมีคุณลักษณะของมุอาวิยะห์มีคุณลักษณะของยะซีด อยู่ในตัวเรา ผมเชื่อเหลือเกินว่ามันคงยาก มันคงยากที่บุคคลบุคคลหนึ่งมันมีสิ่งสิ่งที่ไม่ดีอยู่ในตัวแล้วจะไปหาความบริสุทธิ์มันคงเป็นไปไม่ได้ นะครับพฤติกรรมของมุอาวิยะห์มุอาวิยะห์ก็ผมก็ได้กล่าวไปแล้วในครั้งที่แล้วว่าเขามีคุณลักษณะอย่างไรมีคุณสมบัติแบบไหนเพราะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะครับถ้าหากว่าเรารู้จักเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง เราก็ไม่ควรสมควรที่จะเข้าไปหามันหรือไปทำอย่างนั้นอย่างที่มุอาวิยะห์ได้ทำเพราะปัจจุบันนี้ผม อย่างที่เช็คทำไมทำไมมีเชคอับดีถึงกล่าวว่าสังคมยุคนี้เวลาท่านกล่าวสังคมนี้แล้วถึงจะร้องไห้ เพราะสังคมยุคนี้มันไม่ได้แตกต่างกับในสมัยของท่านอิหม่ามฮุเซนอิสลามมันมีการ สาดน้ำลายใส่กันประณามกัน ด่าว่ากัน อัลฮัมดุลิลละห์มันไม่ได้เกิดในในที่นี้ มันเกิดในที่อื่นก็อัลฮัมดุลิลละห์นั่นมันเรื่องของเขา เพราะฉะนั้นเรารู้ว่าในสิ่งนี้ที่ไม่ดีนะครับเราก็อย่าให้เข้ามันอยู่ในตัวเราเราก็อย่าไปแปะเปื้อนกับสิ่งนั้น ผมว่านี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้ามีบุคคลบุคคลหนึ่งมีลักษณะเหมือนยาซีด แน่นอนเราก็จะไม่ปฏิบัติตามอย่างที่อิหม่ามฮุเซนได้กล่าวไว้ ว่าฉันจะไม่ให้ไบอัต กับคนเยี่ยงยาซีดไม่ได้บอกว่าฉันจะไม่ให้ไบอัตกับยาซีด ให้อิหม่ามฮุเซนบอกว่าฉันจะไม่ให้ไบอัตกับคนเยี่ยงยาซีดเพราะฉะนั้นคนเยี่ยงยาซีดตรงเนี้ย ก็คือใคร คนที่กินเหล้า ฆ่าผู้บริสุทธิ์ ทำซินา ใส่ร้ายป้ายสี คือคุณลักษณะต่างๆเหล่านี้ที่อิหม่ามฮุเซนบอกว่าฉันจะไม่ให้ไบอัต กับคนเยี่ยงยะซีด ถ้าเรามามองอีกนิดนึงก็คือว่าแต่ละอิหม่ามที่ได้ทำการต่อสู้นั้น ทำไมถึงไม่ลุกขึ้นต่อสู้เหมือนที่อิหม่ามฮุเซนอิสลามลุกขึ้นต่อสู้ทำไมอาลีถึงไม่จับดาบ ทำไมอิหม่ามฮัสซันถึงทำสนธิสัญญา แต่ทำไมถึงอิหม่ามฮุเซนถึงจะต้องทำสงคราม เพราะคุณลักษณะของยาซีดนั้นมันเลวร้ายถ้าจะบอกมูอาวิยะห์เลวร้ายมูอาวิยะห์ยังละหมาดนะครับ มูอาวิยะห์ได้เตือนยาซีดว่าท่านต้องละหมาดแล้ว มูอาวิยะห์ได้บอกยาซีดว่าท่านต้องละหมาดแล้วยาซีดเขียนจดหมายไปหามูอาวิยะห์ผู้เป็นพ่อว่า ไวลุลิลมุศอลลีนอายะกุรอาน ขอสาปแช่งกับบรรดาผู้ที่ดำรงละหมาด ถามว่าผิดไหมไม่ผิดแต่เขาไม่ได้ต่อท้าย คือผู้ที่ละหมาดที่หลงลืมชอบหลงชอบลืมยะซีดตัดนิดเดียว เราเห็นว่าปัจจุบันนี้บางบางทีเรา เรานั่งฟังเขาพูดแล้วเขาตัดอายะมานิดหนึ่งคือมันไม่จบอายะพอไม่จบอายะและความสมบูรณ์ไม่มี เพราะฉะนั้นมูอาวิยะห์บอกให้ยะซีดบอกว่าท่านจะต้องดำรงละหมาดได้แล้วเพื่ออะไรเพื่อที่จะได้ขึ้นเป็นผู้นำของมุสลิมยะซีดเขียนกลับไปว่าไวลุลมุศอลลีน ขอสาปแช่งกับผู้ดำรงละหมาดเพราะฉะนั้น เงื่อนไขของมูอาวิยะห์ กับท่านอิหม่ามอาลีกับท่านอิหม่ามฮัสซันนั้นมันไม่เหมือนกับที่ยะซีด มีเงื่อนไขกับ ท่านอิหม่ามฮุเซน อิหม่ามยะฟัต อิหม่ามบาเกต เงื่อนไขไม่ใช่เช่นเดียวกับท่านอิหม่ามฮุเซน แต่ถ้า อิหม่ามท่านใดก็แล้วแต่ที่มีเงื่อนไขเช่นเดียวกับท่านอิหม่ามฮุเซนอิสลามแน่นอน จะต้องลุกขึ้นต่อสู้เพราะเรายอมรับอยู่แล้วว่าสิบสองอิหม่ามนั้นคือนูรนูรรู้รู้เดียวกันเพราะนั้นกิจการงานทั้งหมดก็คือกิจการงานในแบบอย่างเดียวกัน ถูกไหมครับเพราะนั้นสิ่งที่อิหม่ามฮุเซนทำลุกขึ้นต่อสู้ก็เนื่องมาจากว่า คนเยี่ยงยะซีด เพราะปัจจุบันนี้ถ้าหากว่ามีคนเยี่ยงยะซีดขึ้นมาเป็นผู้นำ ก็ไม่จำเป็นที่เราต้องให้การปฏิบัติตาม